Desires of me.
เอาเลยครับ ก็ต้องสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับดรวันเกมเมอร์เช่นเคยครับโอเคครับแล้วในวันนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำกันอีกแล้วครับ วิธีการทำเออกระโดดข้ามรั้วไม้นั่นเองนะครับ ก็ บางคนก็ไม่อยากจะเออทุบไม้ บางคนก็ไม่อยากจะวางบล็อกให้มันข้ามไปอย่างนี้ครับ ให้มันยุ่งยากครับ ผมก็มีวิธีครับ ก็บางคนก็เออจะเอาเป็นยังไง อะไรวะเนี่ย บางคน ก็แล้วแต่กันไปครับ ก็ไม่อยากจะทุบไม้ ไม่อยากจะวางบล็อกปีนขึ้นไป หรือว่ายังไงก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ แต่ผมมีวิธีครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็เนี่ยครับ ก็ให้คุณผู้ชมครับไปขุดเอาเออ หินเออเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับที่วาง Nether wart นะครับในนรกครับ ให้ผู้ชมวางอย่างนี้เลยครับ วางบล็อกที่ คุณผู้ชมที่จะกระโดดข้ามนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมวางรั้วไม้อย่างนี้ครับ แล้วก็วาง เออ อะไรก็ไม่รู้ครับ ให้คุณผู้ชมครับถึงตรงนี้ครับ แล้วก็กระโดดสักครู่ครับ อย่างนี้ครับ มันก็จะกระโดดข้ามให้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลย ผมไม่รู้นะครับ ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าเป็นอะไรของเกมนะครับ แต่ก็ คงไม่ใช่หรอก นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 เย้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 